ร้สึกว่ามีความสุขแล้วก็เดินทางมาถึงวันที่เราแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกคนก็เฝ้ารอวันนี้นะครับผมเป็นวันที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆเป็นความมีสิริมงคลแล้วก็ความโชคดีของเราที่ที่ได้บวชตามที่เราตั้งใจไม่มีอุปสรรคหรือสิ่งขัดขวางใด ทุกอย่างที่เราดําเนินการมาที่เราเตรียมมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนมันก็มาถึงวันเรียกวันวันสุดท้ายวันไฟนอนลละก็คือ,อรู้สึกว่าโชคดีด้วยที่ได้มาบวชที่นี่นะครับแล้วก็มีพี่ๆผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆน,นะครับเาขาเรียกว่ามามา,มาร่วมบุญกันในวันนี้ครัเขาเรียกว่าเป็น ประสบการณ์หนึ่งในชีวิตที่ลูกผู้ชายนะครับควรที่จะได้มาสัมผัสอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับความพร้อมด้านจิตใจและความพร้อมด้านวิธีการที่เราซ้อมมาตอนที่เป็นไคัร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หมดทั้งด้านจิตใจคือเรามีการเตรียมพร้อมมานานพอสมควรนะครับทั้งเรื่องของวิธีการเรื่องของการท่องคำขอบวช รหรือแม้กระทั่งการเคลียร์งานต่างๆเรียกว่าทางโลกนี่คือเราจัดการหมดสิ้นแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็สภาพจิตใจก็พร้อมร้อซครับไม่มีอะไรตังวลหรือกวนอะไรใช่ไหมไม่มีเลยครับไม,ไม่มีสงบมากสงบมาก,มากแล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัวแล้วก็ทุกๆฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือผมเป็นอย่างดีนะครับให้ ให้ทุกอย่างมันราบลื่นแล้วก็ปราศจากอุบัรรเครับเราต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองต้องแบ่งเวลาให้ให,ให้ได้นะครับแม้เราจะมีงานหลากหลายที่ต้องรับผิดชอบแต่ผมจะพยายามแบ่งเวลาในการซ้อมบทสวดในการซ้อมพิธีการต่างๆในการมาซ้อมที่วัดเองครับก็ต้องจัดสรรให้ดีอย่างช่วงเช้า ของทุกวันนะครับระหว่างเวลาเดินทางไปทำงานหรือแม้กระทั่งช่วงตื่นนอนในเช้าวันไหนก็จะสวดมนต์นะครับทบทวนบทสวดก่อนนะครับอย่างน้อยเช้าก็สองรอบต่อวันต้องมีส่วนช่วงเย็นช่วงค่ำก็อย่างน้อยรอบหรือสองรอบทุกวันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับผม <c oughs> เพื่อเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองเพราะว่าถึงเวลาในพิธีการจะไม่ใช่ มีการแค่ท่องบทสวดท่านั้นก็จะมีเรื่องของขั้นตอนในการปฏิบัติอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งจำเป็นที่ต้องให้เวลาแล้วก็ให้ความสำคัญในการทบทวนอย่างมากครับก็เรียกว่าเราตั้งใจนะครับที่จะทำให้ดีทั้งเรื่องของการบวชแล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายในทางโลกด้วยตอนนี้คืองานไว้เรียร้อหมดแล้วใช่คะเคลียงานไม่หมดแล้วครับตอนนี้ก็จบสิ้นไม่ได้มีอะไร้างคาแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วก็ยินดีอย่างมากในการบวชครั้งนี้ครับเอ,อ,อย่างมอกกว่านี้ก็ต้องเล่นทำงานไว้หลายอย่างเหมือนกันใช่ B ครับสิบพีโอทั้งเรื่องการ,ารเข้าห้อง,อ,งอ่านอะไรต่างๆมีการเล่นกานเข้าห้องอ่านเรื่องของการทำอัลบั้มเต็มนะครับมีเรื่องของเพลงคัฟเวอร์ถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับสามเพลงมีเรื่องของอการเคลียร์งานสัมภาษณ์ต่างๆีนค้างๆน,นะครับผม แล้วก็งานของงานช่วยเหลือของทางกรมน้าท่านเองก็ดีต่างๆก็เขาเรียกว่าจัดการให้เสร็จสิ้นก่อนหน้านี้ไปแล้วจะได้ไม่ไม่มีไม่มีห่วงอะไรแล้วก็เดี๋ยวหลังจากศึกมาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งก็มีแผนมีอะไรอยู่ในใจแล้วอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีวิธีเรียกว่ากรมตรงจมีการของมาคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็เตรียม ะไไจะมีบทขอเข้ามาที่ทางพระอาจารย์ได้จดไว้ให้ท่องนะครับผมแล้วก็จะเตรียมเทียนแพรทูปแพรพร้อมกลวยนะครับแล้วก็พวงมาลัยกลวยดอกไม้พวงมาลัย,ย,ยขอเข้ามาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ครอบครัวที่นับถือหลายๆท่านซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองได้ตะเวนนะครับกราบขอเข้ามาผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่ได้เดินทางมาวัดในวันนี้ ไปหลายๆท่านแล้วนะครับผมทั้งพี่ๆที่นับถือผู้ใหญ่ที่ค่ายรวมถึงญาติๆบางท่านนะครับผมก็วันนี้ก็จะมีการขอเข้ามารวมด้วยนะครับแล้วก็จะมีการท่องบทขอเข้ามาที่พระอาจารย์ได้ได้ได้จบยังไงครับแล้วคำพูดส่วนตัวที่เราคอยอยิดไว้มีในใจที่อยากจะคุยบอกคุณว่าคุณแม่ก่อนที่จะบวชให้ทั้งสองท่านมีอะไรในใจเพื่อเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะพูดอะ ไม่มีนะคะผมเพราะว่าเ,ออเราผมไม่ได้มีอะไรข้างค้างคาใจมาตั้งแต่วันที่ออกมาจากในเรือนจำาละนะครับก็ทุกสิ่ธทุกอย่างก็น่าจะรวมอยู่ในออบทขอเข้ามาไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไดพูดกับเรื่องนี้องท่านก็ได้บอกความรู้สึกยังไงไหมผู้ชายคนเดียวไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดเลยแต่เขามีความสุขแน่ๆ เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เฝ้ารอมาตลอดเวลาแล้วก็คาดหวังกับกับเรามากว่าวันหนึ่งจะมีวันนี้นแล้วเราทำให้เขาได้นี่คือการ,ราบวชครั้งแรกเราเป็นลูกชายคนเดียวซึ่งก็นั่นแหละฮะชะตาชีวิตมันก็วนเวียนมาจนถึงตอนนี้ได้บวชในตอนวัยสีบเอกว่ากว่านี่ก็เป็นอะไรที่ถือว่าโชคดีละเขยมน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกชายได้ทําให้คุณพ่อคุณแม่ ได้ภาพมุมใจแล้วก็เป็นการ mm hmm. เขาเรียกว่าสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยวถ้ามีความสุขกันทนนะครับเป็นรายที่สบายๆแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการหาความรู้ในทางธรรมซึ่งจะนำมาประยุกต์ใช้ในทางโลกได้ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำใครต่อใครได้อีกมากมายนะครับในช่วงนี้ที่เราบวชอยู่อาจจะระยะเวลาไม่นานแต่ก็จะพยายามปฏิบัติให้ดีที่สุดครับตั้งใจจะบวชทั้งหมดสิบห้าวัน่คะครับ,รบประมาณนั้นประมาณสิบห้าวันครับอันนี้คือตั้งใจศึกษาธรรมะครับให้ดีที่สุดเลยใช่ไหมตั้งใจให้ดีที่สุดเพราะว่าขานั่งใจอย่างนี้คืออยากจะนำธรรมะตรงนี้ความปรับตั้ชีตประจำวัน ใช่ครับผมก็ด้วย,วยของตัวเองด้วยแล้วก็แบ่งปันคนรอบข้างด้วยบอกครอบครัวด้วยบอกเพื่อนเพื่อนด้วยบอกแฟนคลับด้วยนะครับก็ค<ม>ิดว่ามีประโยชน์แหละแล้วก็ถ้าเราสามารถเป็นสื่อการหรือก็บอกเสียงให้คนทําความดีได้มากขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีให้กับสังคมประเทศชาติเราด้วยแล้วเป็นบรรมีที่มัน เกิดขึ้นจากความดีทุกคนก็ก็ได้หมดเราก็ได้ทุกคนที่ไปปฏิบัติก็ได้ชีวิตเขาก็ดีขึ้นเราเห็นเราก็มีความสุขคุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าการที่ลูกชายหัวชการที่พทย์หัวท่านน่คะคือการที่คุณพ่อมองว่าแพทย์นำธรรมะมาสอนพ่อกับแม่นะเราฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะก็เป็นเรื่องมองในเชิงของเหตุและผลนะครับเป็นเหตุและผลเพราะว่า อย่างคุณพ่อเชื่อว่าใครบวชใครก็ได้นะเช่นเราบวชเราก็ได้ได้เรียนรู้ธรรมะได้ซึมซับประเพณีได้นำสิ่งดีๆเข้าตัวทีนี้ถ้าเรานำไปอบอกต่อไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือคนรอบข้างญาติพี่น้องอะไรก็ดีสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สร้างบุญกุศลนะครับให้กับตัวเราเองนะครับและคนที่นำไปปฏิบัติชีวิตเขาก็ดีขึ้น นะครับทุกๆคนเลยนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะคุณพอ่อคุณแม่ครับมันเป็นเรื่องดีๆครับที่ทุกๆคนมองเห็นครับพนักงารหลายๆท,าะะายทา่า,า,น,า,ทา,าน,นนะคะเวลาบัวดแล้วเขาก็จะมีปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดแทบมีทันแบบนั้นไหมคะไม่มีหรอกครับก็ผมเชื่อว,ว่าที่ไหนก็สามารถที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้นะครับไม่จําเป็นต้องเป็นที่นูน่นที่นี่ครับคือบวชที่วัดแห่งนี้แล้วก็ปฏิบัติธรรมที่นี่เลยใช่ไหมคบ เพื่อนๆก็ยินดีนะครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วยแล้วก็ก็ตามภาษาเฮฮาเพื่อนก็กลัวเราจะไม่สึกประมาณนี้แสดงว่าเพื่อนก็มีแบบเอ้ยถ้าจะสึกไหมก็คือก็คือถามกันแล้วเราหยอกเล่นกันในกลุ่มเขาอะแหละแล้วเรบเพื่อนเราในควาเรื่อผมก็แย่ก็ไม่แน่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือห่วงเจี๊ยบไงห่วงเจี๊ยบ ผมเจี๊<ม><ล>ยบปวัวเจียบไม่มีรายได้ประมาณนั้นอพอเป็นลมเขาก็ขายเสื้อผ้าขเขามีอาชีพที่สองที่สามอยู่จานฟ้าเขาก็มีความสามารถหลายด้านเจี๊ยบเนยลาออกจากง,งานมาเพื่อเล่นดนตรีกับผมผมก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเพราะเขาเัา<ว><น>ไม่ได้มีรายได้ทางไหนแต่สก่ัมนแล้ก<ว><น>็พอดีแหละเดี๋ยวโควิดหายหายคนไปดูคอนเสิร์ตได้ก็กลับไปเล่นดนตรีเหมือนเดิม เชื่อว่าหลังจากนีพ้พอพ้นจากในการเป็นพระอะไรเงี้ยผมว่าชีวิตน่าจะดีขึ้นน่ะน่าจะดีขึ้นแล้วก็ผมก็จะอุทิศบุญกุศลเผื่อแผ่ไปถึงทุกๆคนด้วยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ส่งจิตอันกุศลมานะผู้หลักผู้ใหญ่หล,หลายท่านอย่จะมาร่วมบุญแฟนคลับหล,หลายกลุ่มหลายบ้าน อยากจะมาร่วมบุญอยากจะมาอนุโมทนาด้วยก็ขอพระคุณมากนะครับก็ขอให้ได้บุญกลับไปเยอะๆนะครับแล้วก็นำธรรมะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยชีวิตคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับรคือืนเล่น,ะนะหลับครับหลับครับหลก็หลับทุกวันเลยตับตัวแับใจพร้อมร้อยได้ได้นมันสบายๆครับบวชมัน เราเคยไปอยู่ในที่ที่มันยากลำบากแล้วก็มันไม่ได้สบายไปซะทุกอย่างมาแล้วอะ่ะตั้งเป็นสิบกว่าปีสิบเจ็ดปีแล้วแค่นี้แบบโหเป็นเรื่องที่สบายมากแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรกดดันมันเป็นความยินยอมพร้อมใจของของเราเองที่ต้องการอยู่แล้วไม,ไม่ได้มีใครบังคับให้เราต้องมาบวชใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สมัครใจแล้วก็สบายใจอย่างยิ่งครับนอกจากความตั้งใจที่เราอยากจะบวชเพื่อทเนเพื่อทีนคุณพ่อค,ค,คุณแม่นนะะแล้วค่ะเ้วที่เราจะได้อะไรจากกันที่เราตั้งจิตตั้งใจใน5วันนี้บ้างคะก็ธรรมะในความสงบนะความสงบในใจธรรมะที่เราได้เรียนรู้นำมาปรับใช้ในชีวิตจริงแล้วก็อะไรอีกการได้หยุดนิ่งหยุดนิ่ง พักเบรกจากกิจกรรมต่างๆจากการงานจากการใช้ชีวิตของมนุษย์ปุถุชนปกติการวิ่งไปตามกระแสหรือแม้กระทั่งการหางเงินหาทองต่างๆเนี่ยเราได้เบรกเราได้หยุดอยู่กับตัวเองในคิดทบทวนในศึกษาธรรมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ในการฟื้นฟู ร่างกายของเราเองด้วยจิตใจยกกระดับจิตใจของเราเองด้วยนะครับน่าจาะเป็นจุดนีนะ้ที่เห็นชัดเจนครับก็ในชีวิตที่ผ่านมาผมก็คงจะอาจจะไปทำอะไรให้ใครไว้หลายๆท่านนะครับผมทั้งโดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ดีครับที่ผ่านมาก็อยากจะขออโหสิกรรมในการกระทำของผมเหล่านั้นด้วย เพื่อความบริสุทธิ์ในการที่ผมจะบวชในครั้งนี้นะครับก็ขออาโหาสิกรรมกับทุกคนนะครับ